7 แนวทาง ห่างไกลโรคภูมิแพ้ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอนำเสนอประเด็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโรคภูมิแพ้ ซึ่งเป็นโรคที่นำมาซึ่งความน่ารำคาญนะคะ และทำให้ผู้ที่มีปัญหา โรคภูมิแพ้ต่างๆเนี่ยเกิดผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะคะ เรามารู้กันนะคะว่าตอนนี้อุบัติการของโรคภูมิแพ้เนี่ยถ้าเทียบกับอดีตเมื่อ 10 ปีก่อนนะคะ ปรากฏว่าคนไทยเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้นะคะมากขึ้นถึง 4 เท่า และพบมากที่สุดก็คือในระบบทางเดินหายใจ แล้วก็การแพ้เนี่ยส่วนใหญ่ใช้วิธี Skin Prick Test นะคะ ซึ่งแพทย์จะทำผลจากการ เทสออกมาเนี่ยก็จะทำให้แพทย์วางแผนการรักษาต่อได้อย่างตรงจุดนะคะสำหรับการรักษาผู้ป่วยภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจเนี่ยนอกจากการใช้ยาแล้วอาจจะเสริมด้วยการฉีดวัคซีนนะคะเพื่อป้องกันนะคะเป็นภูมิคุ้มกันไว้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะ โรคภูมิแพ้ภาษาอังกฤษเรียกว่า allergy นะคะ เป็นโรคที่เกิดจากการตอบสนองของร่างกายที่ไวต่อสารก่อภูมิแพ้มากกว่าปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการผิดปกติกับอวัยวะที่สัมผัสสารก่อภูมิแพ้ ซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการแตกต่างและความรุนแรงเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะชนิดของสารก่อภูมิแพ้ที่ได้รับ และขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนในช่วงนั้นๆด้วยนะคะ ว่ามีภูมิต้านทานขนาดไหน บางคนอาจจะมีแค่อาการคัน ผื่นขึ้น คัดจมูกน้ำมูกไหลก็เป็นได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ เราก็จะต้องมารู้กันนะคะว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยเกิดขึ้นได้ในระบบใดบ้าง มีระบบทางเดินหายใจนะคะ เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ของการเกิดภาวะภูมิแพ้ ซึ่งส่วนมากเกิดสารก่อภูมิแพ้ในอากาศนะคะ ระดับต้นเนี่ยพอเราหายใจเข้าไปแล้วเกิดการกระตุ้นนะคะ ก็จะเกิดน้ำมูกไหล จามคัดจมูกนะคะ คันจมูกก็มีนะคะ หรือที่บางคนเรียกว่าการแพ้อากาศ ถ้ามีอาการรุนแรงก็จะไอแน่นหน้าอกมีอาการหอบ ซึ่งเป็นอาการของโรคหอบหืดต่อมานะคะ ในกรณีเด็กเล็กอาจเกิดอาการแพ้อาหารก็ได้นะคะ เช่นนมวัวไข่จึงแสดงออกมาทางระบบหายใจได้ เช่นหายใจดังคลืดคราดนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของภูมิแพ้ที่เกิดกับระบบทางเดินหายใจ อันดับ2เป็นระบบทางเดินอาหารนะคะ ก็คือจะมีอาการปวดท้องอาเจียนถ่ายเป็นมูกเลือดหรือเลือดออกในทางเดินอาหาร ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการแพ้อาหารนะคะ ในกลุ่มประเภทนมไข่ถั่วปลานะคะ และกลุ่มอาหารทะเลนะคะ ต่อมานะคะภูมิแพ้นะคะ เกิดขึ้นกับผิวหนังนะคะ ผื่นลมพิษนะคะ ก็จะเป็นอาการหลักของการแพ้อาหารหรือยานะคะ บางทีนะคะ ผื่นภูมิแพ้บริเวณผิวหนังเนี่ยนะคะ เมื่อแพ้จากการสัมผัสเด็กนะคะที่มักเป็นเนี่ยมักจะเกิดจากพันธุกรรมก็คือโรคภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะก็คือถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้บางคนนะคะเกิดจากการแพ้อาหารเช่นนมวัวไข่ ซึ่งทำให้เกิดผื่นนะคะหรือถั่วบางคนทานไม่ได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มักเกิดบริเวณแก้มในเด็กเล็กหรือข้อพับในเด็กโตนะคะคราวนี้มาดูระบบอื่นๆนะคะที่เกิดภูมิแพ้ได้นะคะ ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีอาการแพ้มากในระบบทุกระบบได้แต่แสดงอาการออกมาเป็นหอบเป็นลมพิษช็อกถ้ารุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตก็มีนะคะหลังจากกินอาหารบางชนิดเช่นกุ้งถั่วลิสงหรือภายหลังได้รับยาบางอย่างเช่นกลุ่มเพนิซิลลินนะคะต้องอยู่ในความควบคุมหรือดูแลของแพทย์ด้วยนะคะถ้าแพ้ยาต้องบอกคุณหมอทุกครั้งที่ไปหาหมอเพราะไม่งั้นคุณหมออาจจะเผลอจ่ายเพนิซิลลินให้นะคะถ้าเราแพ้เพนิซิลลินเราต้องบอกนะคะ โรคภูมิแพ้ไม่ใช่โรคติดต่อแต่เกิดจากปัจจัยหลักอยู่2อย่างอันแรกคือกรรมพันธุ์ค่ะ ถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะลูกก็จะมีโอกาสเป็นภูมิแพ้ประมาณ 20-30% นะคะถ้าพ่อแม่เป็นภูมิแพ้ทั้งคู่ลูกจะมีโอกาสเป็นภูมิแพ้ได้ถึง 60 หรือ 70% เลยทีเดียวนะคะต่อมาสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมที่ก่อให้เกิดสาร ก่อภูมิแพ้เข้าสู่ร่างกายเนี่ย สามารถเข้าได้หลายทางเช่นการหายใจคือหายใจเข้าไปการรับประทานอาหารโดยการที่มือเราเนี่ยไปสัมผัสสารก่อภูมิแพ้นะคะแล้วก็รับประทานอาหารเข้าไปนะคะแม้แต่การสัมผัสการก่อภูมิแพ้ต่างๆก็มีก็คือมือไปสัมผัสเอาสารก่อภูมิแพ้เข้ามาเองเลยนะคะเมื่อร่างกายทำปฏิกิริยากับสารก่อภูมิแพ้ก็แสดงอาการของโรคภูมิแพ้ออกมานะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือว่าเราต้องเรียนรู้ในการปรับตัวนะคะให้เข้ากับอาการของโรคภูมิแพ้ให้ได้นะคะสารก่อภูมิแพ้ที่พบบ่อยมีดังนี้นะคะสารก่อภูมิแพ้ที่เข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจก็จะเป็นกลุ่มไรฝุ่นละอองเกสรสปอร์ของเชื้อราขนสัตว์ฝุ่นควันมลภาวะต่างๆอากาศเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าเป็นภูมิแพ้ได้เช่นฝนตกใหม่ๆเป็นต้นน้ำหอมหรือสเปรย์ปรับอากาศนะคะกลุ่มนี้ก็แพ้ได้นะคะบางคนก็แพ้นมวัวแพ้ไข่ขาวนะคะแพ้อาหารจำพวกสัตว์มีปีกนะคะเช่นกุ้งหรือปูนะคะเวลาเราทานเข้าไปนะคะยาแก้อักเสบยาปฏิชีวนะหรือยาต้านแบคทีเรียบางชนิดนะคะสารก่อภูมิแพ้ที่เข้าสู่ร่างกายผ่านการสัมผัสกัดหรือต่อยผ่านผิวหนังก็กลุ่มแมลงสาบหรือแมลงชนิดต่างๆนะคะที่บินนะคะมาเกาะมาโดนเราอย่างเงี้ยนะคะปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้มักจะเกิดตามอวัยวะที่มีการอักเสบจากการกระตุ้นของสารก่อภูมิแพ้จึงทำให้มีอาการดังนี้นะคะก็จะมีผื่นขึ้นบริเวณผิวหนังเช่นผื่นแพ้ลมพิษคันตามผิวหนังมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลจามมีอาการหอบแน่นหน้าอกหายใจไม่คล่องหายใจก็มีเสียงดังวีดนะคะ แล้วก็มีอาการไอแน่นหน้าอกนะคะหายใจมีเสียงวีดเหมือนกันแล้วก็มีโรคหอบหืดตามมานะคะ เริ่มคันตาเคืองตาแสบตาน้ำตาไหลหรือตาแดงนะคะมีอาการบวมรอบปากแสบคอน้ำมูกไหลลงคอหรือมีอาการหูอื้อก็คือมันบวมหมดแล้วนะคะเยื่อบุในช่องหูเรานะคะก็จะทำให้เราหูอื้อนอกจากนั้นโรคภูมิแพ้บางคนก็อาจจะมีอาการท้องเสียอาเจียนน้ำหนักลดลงนะคะรวมถึงอาจจะมีภาวะซีดเกิดขึ้นด้วยจึงจำเป็นต้องหมั่นสังเกตตัวเองแล้วก็ไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดนะคะก่อนที่จะทำการรักษาต่อไปนะคะ สำหรับโรคภูมิแพ้จนเป็นโรคเรื้อรังไปแล้วเนี่ยก็มีนะคะและมักจะมีโรคแทรกซ้อนตามมาอีกนะคะก็คือเกิดโรคไซนัสอักเสบเกิดริดสีดวงจมูกนะคะมีอาการนอนกรนนะคะถ้าเรื้อรังนะคะปอดเริ่มอุดกั้นเรื้อรังผิวหนังเริ่มติดเชื้อคออักเสบมีอาการไอเรื้อรังนะคะหูชั้นกลางอักเสบปวดหูหรือหูอื้อไปเลยนะคะนี่เป็นอาการเรื้อรังที่อาจจะแทรกซ้อนแล้วเราพบเจอได้นะคะ คราวนี้มาถึงอาการที่บ่งบอกว่าเราต้องไปพบแพทย์แล้วล่ะนะคะก็คือมีอาการไซนัสเรื้อรังมีอาการไอเหนื่อยง่ายตอนออกกำลังกายหรือตอนนอนนะคะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลเรื้อรังนะคะรับประทานอาหารที่แพ้แล้วมีผื่นขึ้นแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกรวมถึงมีอาการผื่นขึ้นบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นคันตาแสบตาน้ำตาไหลเป็นประจำนะคะกลุ่มเหล่านี้ต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะเพื่อรับยาแก้แพ้นะคะแล้วก็ดูแลอย่างถูกวิธีคราวนี้ภูมิแพ้เมื่อมีอาการเขาจะแนะนำนะคะให้ใช้ยา ในทันทีนะคะเพื่อให้หายจากอาการดังกล่าวให้เร็วที่สุดเขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมถ้ารู้ว่าแพ้ปุ๊บรีบทานยาเลยนะคะถ้ามีอาการทางตาก็รับประทานยาแก้แพ้หรือหยอด ยาแก้แพ้นะคะเป็นชนิดหยอดตานะคะแล้วก็ถ้ามีอาการทางจมูกอาจจะล้างจมูกล้างด้วยน้ำเกลือนะคะอบไอน้ำเดือดก็ได้นะคะกลุ่มไอน้ำเดือดเนี่ยอาจจะมีสมุนไพรผสมอยู่นะคะพ่นยาหรือรับประทานยาแก้แพ้ถ้ามีอาการทางผิวหนังก็รับประทานยาแก้แพ้หรือยาทาแก้คันได้นะคะถ้ามีอาการทางหลอดลมก็ให้สูดยาหรือพ่นยาขยายหลอดลมนะคะเข้าหลอดลมเพื่อจะทำให้ทางเดินหายใจโล่งนะคะหรือรับประทานยาขยายหลอดลมหรือยาแก้ไอนะคะถ้ามีอาการทางเดินอาหารนอกจากรับประทานยาแก้แพ้หรือยาแก้คลื่นไส้อาเจียนนะคะแล้วก็อาจจะทานยาแก้ท้องเสียได้ด้วยนะคะเพราะบางคนพอแพ้มากๆก็ท้องเสียนะคะการรักษาภูมิแพ้มีดังนี้นะคะก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะก็คือการใช้ยาเป็นอันดับแรกนะคะแพทย์จะวินิจฉัยและพิจารณาให้ยาผู้ป่วยตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับลักษณะของการแพ้นะคะ และก็ตามอาการนะคะได้แก่ยาลดน้ำมูกนะคะ ยาแก้คัดจมูกนะคะยาพ่นจมูกเป็นต้นนะคะการฉีดวัคซีนรักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยการฉีดวัคซีนสามารถทำได้ในผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เด็กที่เริ่มจากอายุ5ปีเป็นต้นไป โดยก็คือการให้สารก่อภูมิแพ้ที่ผู้ป่วยแพ้เข้าไปสู่ร่างกาย โดยเริ่มให้จากปริมาณเล็กๆ เพียงเล็กน้อยนะคะจนไปถึงปริมาณที่มากขึ้น แล้วก็ฉีดซ้ำๆนะคะ เพื่อให้เกิดการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายขึ้นมา กับสารก่อภูมิแพ้ชนิดนั้นๆนะคะ พอภูมิคุ้มกันเริ่มทำงานนะคะ เราก็จะรู้สึกเลยว่าเราจะแพ้ลดลง ร่างกายจะทนต่อสารก่อภูมิแพ้ได้ดีขึ้น ดังนั้นผู้ป่วยก็จะมีอาการหรือปฏิกิริยาภูมิแพ้ลดลงเมื่อสัมผัสสูดดมหรือรับประทานสารก่อภูมิแพ้ชนิดนั้นๆเข้าไปได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้นให้เกิดความคุ้นเคยนะคะสำหรับการทดสอบภูมิแพ้หรือ Allergy Skin Prick Test นะคะ คือวิธีการทดสอบภูมิแพ้ต่อสารชนิดต่างๆ ทางผิวหนังนะคะ โดยแพทย์ผิวหนังจะเป็นผู้ทำการทดสอบภูมิแพ้ด้วยน้ำยาทดสอบภูมิแพ้โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งการทดสอบนี้ผู้ป่วยต้องทราบได้ว่าตัวเองมีอาการ แพ้สารก่อภูมิแพ้ชนิดใดต้องแจ้งคุณหมอทราบ วิธีการก็จะมี 2 วิธีนะคะ คุณหมออาจจะสะกิดผิวหนังนะคะเขาเรียกว่า skin prick test นะคะ หรือการฉีดเข้าใต้ผิวหนังก็เป็น intradermal นะคะ test นะคะ ซึ่งวิธีการสะกิดผิวหนังเนี่ยจะนิยมมากกว่า นะคะ เนื่องจากทำการทดสอบได้ง่ายเห็นผลไวนะคะ รวดเร็วไม่เจ็บและใช้อุปกรณ์น้อยนะคะ ต่อมานะคะก็คือ เราจะต้องดูแลตัวเองนะคะ ก็คือถ้าเรารู้แล้วว่าเราแพ้อะไรนะคะ เมื่อกี้เราเทสดูแล้วเรารู้แล้วว่าแพ้แน่นอนนะคะ แล้วเราก็พยายามหลีกเลี่ยงการสูดดมสัมผัสหรือรับประทานสารก่อภูมิแพ้นั้นๆ ควรรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยก็ 8 ชั่วโมง แล้วก็มีการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเป็นประจำจะทำให้หายใจได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลดอาการน้ำมูกเป็นน้ำมูกเรื้อรังได้ด้วยนะคะ หากต้องรักษานะคะด้วยยาต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ ก็คือแพทย์จะได้บันทึกประวัติเราไว้ด้วย ว่าเราแพ้อะไรนะคะ แล้วก็มีอัตราการแพ้ระดับไหน คราวนี้มาดูแนวทาง 7 อย่างนะคะ ตามหัวข้อเลยนะคะ ที่ป้องกันโรคภูมิแพ้สำหรับคนทั่วไป อันดับแรกค่ะ สำคัญนะคะ ก็คือควรทำความสะอาดร่างกายและสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดอยู่เสมอ อันดับที่2ก็คือควรทำความสะอาดที่อยู่อาศัยเป็นประจำ โดยเฉพาะห้องนอนไม่ให้เกิดไรฝุ่นได้ง่ายนะคะ อาจจะดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็ซักผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะ ก็คือเดือนละครั้ง นะคะ ควรดูแลรักษาสุขภาพและออกกำลังกายอยู่เป็นประจำเพื่อสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ เดี๋ยวจะมีการอธิบายวิธีการออกกำลังกายแล้วเสริมภูมิได้อย่างไรด้วยนะคะ ต่อมาก็เป็นการพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมง ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ ทุกครั้งนะคะ ควรงดพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อร่างกาย เช่นการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้นนะคะ เพราะทำให้ภูมิต้านทานเราลดลง แล้วก็หลีกเลี่ยงสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นด่าง เช่นปรอทหรือสเตียรอยด์เป็นต้นนะคะ เพราะสารเคมีเหล่านี้มีโอกาสแพ้สูงมากนะคะ ถ้าเรารู้เราสัมผัสเราต้องระวังนะคะ มาเจอคำถามแล้วนะคะที่พบบ่อยในโรคภูมิแพ้โรคภูมิแพ้ติดต่อกันได้หรือไม่โรคภูมิแพ้ไม่ใช่โรคติดต่อนะคะแต่ถ้าคนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคภูมิแพ้ก็สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะโรคภูมิแพ้เกิดจากสาเหตุใดนะคะโรคภูมิแพ้สามารถเกิดจากพันธุกรรมหรือสิ่งแวดล้อมที่มีสารก่อภูมิแพ้นะคะเช่นไรฝุ่นละอองเกสรหรือการแพ้อาหารบางชนิดไข่ขาวนมวัวหรือแพ้อาหารทะเลนะคะ คำถามที่3นะคะวิธีรักษาภูมิแพ้ให้หายขาดปกติภูมิแพ้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่สามารถทำให้อาการดีขึ้นและผู้ป่วยสามารถหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้นะคะถ้าผู้ป่วยรู้แล้วก็หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำถ้าดูแลร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอพักผ่อนให้เพียงพอนะคะก็จะมีศักยภาพในการต่อต้าน สิ่งที่จะมากระตุ้นให้เกิดการแพ้ได้เองนะคะ ส่วนการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเป็นประจำเมื่อมีน้ำมูกเรื้อรังนะคะก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะเพื่อรักษาอาการต่างๆปฏิบัติตามคำแนะนำและรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งถ้ามีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นระหว่างการรักษาเช่นมีไข้น้ำมูกไอมีเสมหะหรือหอบมากขึ้นแสดงว่าเราอาจจะติดเชื้อเพิ่มเติมจึงควรไปพบแพทย์ทันทีนะคะเมื่อมีภาวะแทรกซ้อนอย่างที่บอกนะคะ ภูมิแพ้ขึ้นตาอันตรายไหมอาการภูมิแพ้ขึ้นตามีความอันตรายค่ะเนื่องจากอาจจะเกิดความผิดปกติขึ้นที่ดวงตาโดยตรงนะคะผู้ป่วยควรปรึกษาจักษุแพทย์เพื่อรับคำแนะนำและรักษาที่เหมาะสมโดยเฉพาะต่อไปนะคะบางคนก็แพ้จากคอนแทคเลนส์นี่แหละทำให้กระจกตาอักเสบได้นะคะเป็นภูมิแพ้ห้ามทานอะไรแล้วก็เป็นภูมิแพ้ทานอะไรดีนะคะ ภูมิแพ้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ตัวเองแพ้และรับประทานอาหารหรืออาหารเสริมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีนึงนะคะว่ามีอาหารอะไรที่แก้อาการ ภูมิแพ้ได้บ้างนะคะคราวนี้เรามาดูนะคะว่า ออกกำลังกายแต่ละครั้งควรตั้งอัตราการเต้นของหัวใจเป็นเป้าหมายไว้ก่อนนะคะอันนี้เป็นโจทย์นะคะว่าปกติอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยจะเป็นตัววัดระดับ ศักยภาพของหัวใจแต่ก่อนออกกำลังกายเราก็ควรวางมาตรฐานหัวใจที่จะต้องเต้นไว้นะคะปกติสามารถคำนวณได้ดังนี้นะคะอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดนะคะก็คือ220ลบอายุ แล้วก็คูณเป้าหมายก็คือ 70% นะคะเช่นผู้ป่วยมีอายุ40ปีชีพจรเป้าหมายก็คือ220ลบด้วยอายุก็คือ40ก็จะเหลือ180เอา180ไปคูณ70นะคะก็จะได้126ครั้งต่อนาทีนี่คือชีพจรนะคะ ที่จะต้องเต้นต่อ1ครั้งหลังจากออกกำลังกายไปแล้วนะคะแล้วคราวนี้มาดูวิธีจับชีพจรนะคะนั่งพักเฉยๆนะคะอย่างน้อย5นาทีก่อนวัดนะคะ การวัดชีพจรควรวัดทันทีเมื่อหยุดออกกำลังกายหรือเช็คจากเครื่องวัดโดยไม่ต้องหยุดนะคะ ถ้าจับชีพจรเองให้จับเพียง 10 วินาทีแล้วเอาตัวเลขที่ได้ไปคูณ 6 ก็จะได้ชีพจรต่อนาทีนะคะ การจับชีพจรก็อย่าลืมนะคะ ใช้ นิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ กดที่หัวแม่มือนะคะ ก็จับ ได้นะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ นับ1ถึง10 หรือดูเข็มวินาทีนะคะแล้วก็ให้ไปคูณ 6 นี่คืออัตราการเต้นของหัวใจเรานะคะ แหล่งที่มาข้อมูลตัวนี้มาจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณไว้นะคะณที่นี้คราวนี้เตรียมตัวอย่างไรก่อนออกกำลังกายนะคะ เพื่อฟื้นฟูและกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน คือตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญนะคะว่า ร่างกายถ้าแข็งแรงดี ถ้ามีสิ่งมากระตุ้นนะคะ หรือสารก่อภูมิแพ้มากระตุ้น ร่างกายจะมีระบบภูมิคุ้มกันในระดับต้นๆก่อน แต่ถ้าเราแข็งแรงมากๆนะคะ สารก่อภูมิแพ้ก็ทำอะไรเราไม่ได้นานนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือต้องเลือกสถานที่ที่ออกกำลังกายก่อนนะคะ ที่จะต้องมีสารก่อภูมิแพ้และมลภาวะน้อยที่สุด เช่นโรงยิมหรือสวนสาธารณะแถวชานเมืองนะคะ ออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยควรเลือกช่วงเวลาช่วงเช้าเพราะอุณหภูมิจะไม่สูงเกินไปก็คือไม่ร้อน และตอนนั้นก็ยังมีความชื้นในอากาศสูงอยู่ด้วยทำให้สารก่อภูมิแพ้อย่างเช่นเกสรดอกไม้หรือฝุ่นควันมีปริมาณต่ำนะคะ เหมาะแก่การออกกำลังกาย ซึ่งออกซิเจนจะบริสุทธิ์มากขึ้นนั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าเป็นช่วงฝนค่ะ ให้เลือกออกกำลังกายเพิ่งแบบฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ เพราะฝนจะช่วยชะล้างฝุ่นละอองในอากาศลงไปแล้วนะคะ ถ้าออกกำลังกายในที่ร่มนะคะ ก็ถ้าเป็นกลางวันแจ้งๆเนี่ย หรือมีอากาศร้อนจัดนะคะ ก็ควรจะออกกำลังกายในที่ร่มแทนที่แจ้งนะคะ กินอาหารหรือพ่นยาตามแพทย์สั่ง เพื่อป้องกันอาการภูมิแพ้และหอบหืดขณะออกกำลังกายได้นะคะ ควรอบอุ่นร่างกายเขาเรียกว่า warm up นะคะ ก็คือยืดเส้นยืดสายก่อนเพื่อและผ่อนคลาย ด้วยให้นานกว่าปกตินะคะ ก็คือ cool down ก็ต้องมีท่า อบอุ่นแล้วก็ท่าผ่อนคลายนะคะ ขณะออกกำลังกายพยายามหายใจเข้าทางจมูก เพราะโพรงจมูกสามารถปรับอุณหภูมิและกรองสารก่อภูมิแพ้ในอากาศได้ตามธรรมชาตินะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เมื่อเราเตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าการ warm up ปรับความพร้อมของร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ การอบอุ่นร่างกายเนี่ยจะทำให้อุณหภูมิเราเริ่มสูงขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วก็เป็นการลดอาการบาดเจ็บจากการที่หักโหมในการออกกำลังกาย หรืออาจจะออกกำลังกายผิดวิธีนะคะ วิธีการอบอุ่นร่างกายเราขอแนะนำดังนี้นะคะ 1 ซอยเท้าสูง โดยพยายามยกเข่าให้จรดหน้าอกนะคะ 2 นะคะ แกว่งแขนสั้นๆแล้วก็แทงศอกสั้นนะคะแกว่งแขนยาวแทงศอกยาวทำให้เร็วขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เตะไปข้างหน้านะคะ โดยให้ปลายเท้าเหยียดตรงนะคะสลับกับปลายเท้าตั้งนะคะก็คือเตะเหยียด ตรงตั้งตรงตั้งอย่างนี้สลับไปนะคะทำเช่นนี้ประมาณ5นาทีพอให้เหงื่อชุ่มแล้วก็พร้อมจะออกกำลังกายตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ สิ่งสำคัญนะคะเราควรดูแลตัวเองด้วยหลัก ปัญจกิจนะคะ ปัญจกิจก็คือ กินให้ถูกวิธีนอนให้เต็มที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ถูกท่าถูกสุขลักษณะพักผ่อนนะคะ ผ่อนคลายตัวเองตามอัธยาศัยนะคะออกกำลังกายให้สมดุลนะคะทั้ง5กิจกรรมนี้ต้องสมดุลกันนะคะ คราวนี้มาดูวิธีการปรับอาหารตามสูตรชีวจิตสูตรหนึ่งนะคะอันนี้เป็นการแนะนำสัดส่วนอาหารแต่ละมื้อลองดูนะคะเพราะว่าในกลุ่มที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยถ้ารับประทานกลุ่มอาหารเหล่านี้ได้ก็จะทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นและลดสารก่อภูมิแพ้ได้นะคะโดยเน้นอาหารประเภทแป้งซึ่งไม่ขัดขาวนะคะเช่นข้าวซ้อมมือข้าวกล้องขนมปังข้าวโพดนะคะโฮลวีตนะคะ เน้นรับประทานถึง 50% ผักดิบ และสุกอย่างละครึ่งโดยเลือกผักไม่ใช้สารเคมีจะดีที่สุดนะคะ ถั่วต่างๆนี่ให้ประเภทถั่วเนี่ยซึ่งให้โปรตีนนะคะก็จะ ให้น้ำหนักอยู่ที่ 15% นะคะส่วนโปรตีนจากปลาหรืออาหารทะเลเนี่ยสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งของกินเล่นเช่นแกงจืดแกงเลียงนะคะสาหร่ายต่างๆงาเมล็ดฟักทอง เมล็ดแตงโมและผลไม้สดที่ไม่หวานเนี่ยก็ให้อยู่ที่ 10% ก็รวมทั้งหมดนะคะเป็น 100% พอดีนะคะนอกจากนี้ควรงดเนื้อสัตว์เช่นหมูไก่เป็ดเนื้อวัว น้ำตาลขาวทุกชนิดโดยเฉพาะขนมหวานไอศกรีมรสมันที่ใช้น้ำมันเนยนมกะทิและงดผลิตภัณฑ์ที่ทำจากแป้งข้าวทุกชนิดด้วยเช่นข้าวขาวนะคะหรือก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวขนมจีนอย่างนี้นะคะก็ควรงดผลิตภัณฑ์จากแป้งซะก่อนนะคะ หลักการออกกำลังกายแก้ภูมิแพ้ค่ะ ถ้าเราวอร์มไปแล้วเมื่อกี้เราก็สามารถมาออกกำลังกายเราได้แล้วนะคะคราวนี้การออกกำลังกายก็เป็นแบบแอโรบิกก็ได้นะคะถ้าสุขภาพแข็งแรงอยู่นะคะข้อเข่าอะไรดีอยู่เราต้องเช็คตัวเองด้วยนะคะคือการออกกำลังกายด้วยวิธีแอโรบิกเนี่ยจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นหายใจเร็วแรงขึ้นต่อเนื่องกันอย่างน้อยวันละ30นาทีหรืออย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งก็ควรทำสัก3วันเช่นอาจจะวิ่งเดินเร็วขึ้นลงบันไดว่ายน้ำขี่จักรยานแบบฝืดนะคะก็คือปรับตัวฝืดได้นั่นเองนะคะที่เขามักจะมีกันอยู่ในฟิตเนสนะคะ เตะฟุตบอลเล่นเทนนิสแบดมินตันนะคะหรือบาสเกตบอล การออกกำลังกายที่เพิ่มความไวนะคะ ต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้ศักยภาพของเยื่อบุโพรงจมูกหรือหลอดลมเนี่ยนะคะลดความไวต่อสารต่างๆลงนะคะทำให้มีความจำเป็นนะคะที่จะใช้ยาเพื่อแก้ภูมิแพ้ลดน้อยลงด้วย เพราะว่าภูมิต้านทานต่อหวัด หรือเรามีปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้อาการภูมิแพ้เนี่ยแย่ลงเนี่ยนะคะ โดยจะเป็นหวัดยากขึ้น แล้วก็จะหายเร็วขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเรารู้จักวิธีการกระตุ้นภูมิต้านทานขึ้นมานะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับทั้งหมดนะคะ ที่จะเป็นแนวทางในการป้องกันโรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้เป็นโรคของ สิ่งที่ทำให้ร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองแล้วทำให้เกิดความรำคาญไม่สุขสบายเนื้อตัว และมีผลกระทบกับการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันของบางคนได้ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเราเรียนรู้อย่างถูกวิธีรู้จักรับประทานอาหาร รู้จักป้องกันสารก่อภูมิแพ้ รู้จักการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ รู้จักการคลายเครียดนะคะ รู้จักการ ออกกำลังกายที่ถูกวิธีนะคะ ก็จะก่อให้เกิดภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้น นะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามผลงานของหมอปอที่ Facebook ดร.วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb นะคะ ถ้า LINE แอดสแกน QR Code ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเข้าไปคุยกันสอบถามปัญหาสุขภาพได้นะคะ ที่กลุ่ม LINE แอดของ หมอพื้นบ้านนะคะ ของจังหวัดชุมพรวัดคีรีวงศ์นะคะอำเภอหลังสวนนะคะ ซึ่งหมอปอเป็นสาขาที่ 13 ของวัดคีรีวงศ์ภายใต้การดูแลของพระอาจารย์มหาขวัญชัยนะคะ ซึ่งเป็น ทีมแพทย์แผนไทยนะคะ ที่ดูแลเรื่อง นวัตกรรมทำให้เกิดอาหารเป็นยาทำให้ทุกท่านได้เรียนรู้การสร้างเสริมภูมิต้านทานผ่านทางอาหาร แล้วก็ปรับสมดุลอาหารให้ออกฤทธิ์ต่อระบบต่างๆ ที่มีปัญหาอยู่ในร่างกายเราได้ และข้อมูลในวันนี้สำหรับโรคภูมิแพ้ซึ่งเป็น EP ที่ 47 นะคะ กับ 7 แนวทางในการห่างไกลโรคภูมิแพ้เนี่ยก็ขอฝากไว้นะคะ ถ้าคิดว่าข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ แต่เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อให้เป็นปัจจุบันและเสนอแนะวิธีแนวทางอย่างเป็นหลักการนะคะ ให้ทุกท่านได้เอาไปใช้ง่ายขึ้น ถ้าชอบฝากกดไลค์ค่ะ ถ้าใช่ก็ฝากแชร์ไปนะคะ เพื่อส่งเสริมให้ทุกท่านได้รู้เหมือนที่เราได้รู้เป็นสะพานบุญให้กับทุกคนร่วมกันสำหรับวันนี้หมอปอก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ